สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิว ตัว Huawei gr5 2017 เพิ่มเติมนะครับ หลังจากที่ผมได้เคยรีวิว ไปแล้วนะครับ ตอนที่ซื้อเครื่องมาใหม่ๆ วันนี้ก็จะมารีวิวหลังจากลองทดลองใช้งานไปแล้ว ก็ผมซื้อมาเมื่อวันที่ 12 ธันวานะครับ ปี 59 ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 4 วันนะครับ ก็จะมารีวิวเพิ่มเติมของการใช้งานว่าเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาแล้ว 4 วันนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ ในส่วนของสเปค ก็ ขออนุญาตไม่กล่าวถึง เพราะว่าข้อมูลทุกท่านคงผู้ที่สนใจคงจะหาข้อมูลไว้แล้วนะครับ ก็จะให้ดูในภาพรวม ของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอที่สักของการใช้งานง่าย ๆนะครับ ผมโหลดแอปไปแล้ว ประมาณ 10 กว่าแอปนะครับ รวมทั้งลงเกมไปประมาณ 2 เกมนะครับ เกมโนวา3 ซึ่งก็ไฟล์ใหญ่พอสมควรนะครับ กิกกว่าๆ ขนาดพื้นที่ที่เหลือให้ใช้นะครับ ไปดูที่ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ ก็เหลือ 13.75 กิกะไบต์นะครับ หลังจากที่ลงแอปไปแล้วนะครับ เยอะพอสมควร เรื่องของหน้าจอนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเนื่องจากเป็น Full HD นะครับ เครื่องเก่าผมเป็น HD 720 นะครับ พอมาเจอเครื่องนี้เป็น 1080 ก็สบายตาครับ เนียน ดูสวยเพลินดีนะครับ เวลาจะลงรูปภาพดูรูปภาพ detail วิดีโอต่างๆนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ สำหรับจอ Full HD ความไหลลื่นนะครับ ถือว่าลื่น ทันใจนะครับ เครื่องเก่าผม iPhone มาใช้เครื่องนี้ก็ทันใจนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงอะไรเลยนะครับ ใช้ได้ การเล่นโซเชียลนะครับ Facebook ก็ ไหลลื่นครับ ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องของการโหลดภาพอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ว่าการเลื่อนดูก็ถือว่าไหลลื่นดีครับ เรื่องกล้องนะครับ เพิ่มเติมเรื่องกล้องหลังจากที่ผมรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ เรื่องกล้องนั้น ดูภาพที่เคยถ่ายมานะครับ ก็สีสันสวยงามนะครับ กับกล้องราคานี้อย่าไปเทียบกับกล้องราคาเป็นหมื่นนะครับ อันนั้นความอิ่มของสีความสวยงามของสีก็จะมากกว่า อันนี้ก็สีสันก็สวยงามใช้ได้ครับ เหมาะสมคุ้มค่ากับราคาที่ได้นะครับ สีสันเป็นธรรมชาตินะครับ เรื่องการใช้แอปกับกล้องนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้ตัวฟังก์ชัน หน้าชัดหลังเบลอภาพไหนที่ใช้นะครับ ก็จะมีตัววงกลมด้านล่างที่เป็นเฟืองอยู่นี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งมันได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าถ่ายแล้วจบเลยนะครับ ผมปรับแต่งก็กดตัวเฟืองนี้นะครับ เราอยากให้ตรงไหนชัดแล้วก็กดตรงนั้นนะครับ จะเห็นว่าภาพนี้ตัวต้นไม้จะชัดนะครับ ถ้าเราอยากให้ตัวกังหันชัดก็แตะที่กังหัน กังหันจะชัดต้นไม้ก็จะเบลอแทน แล้วก็ปรับรูรับแสงต่างๆนะครับ ยิ่งปรับขึ้นเท่าไหร่รูรับแสงยิ่งเล็กเท่าไหร่ ฉากหลังก็จะเบลอมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดได้จะให้ตรงไหนชัดนะครับ แตะที่ต้นไม้ ต้นไม้ก็ชัดกังหันก็จะเบลอ นะครับ ก็ปรับแต่งกันไป นะครับ อันนี้ลองถ่ายภาพดอกไม้หน้าบ้านนะครับ ก็สีสันสวยงามครับ เช่นเดียวกันครับ สามารถปรับแต่งความชัดได้นะครับ กดที่ ตัววงกลมด้านล่างนะครับ อันนี้ผมทำให้ใบไม้ชัด ถ้าดอกไม้ชัดก็แตะที่ดอกไม้ ดอกไม้ก็จะชัดขึ้น อยากให้ฉากหลังเบลอมากขึ้นก็ลูดขึ้นไป นะครับ ฉากหลังก็เบลอมากขึ้น อยากให้ตัว กิ่งไม้ด้านหลังชัดก็แตะที่กิ่งไม้ด้านหลังนะครับ กิ่งไม้ก็จะชัด ดอกไม้ก็จะเบลอไป แตะสลับกันได้นะครับ แตะตรงไหนก็ได้ก็ตรงไหนก็ชัด แล้วก็ปรับรูรับแสงเอานะครับ เลือกได้ครับ อันนี้โหมดกล้องปกตินะครับ ถ้าโหมดกล้องปกติก็จะไม่มีตัววงกลมที่เป็นฟันเฟืองอยู่ด้านล่างนะครับ สีสันก็สวยงามภาพก็จะชัด น่าพอใจนะครับ น่าพอใจ ช่วงนี้ผมถ่ายพอดีเย็นนี้ฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มนะครับ สีก็ตามที่เห็นนะครับ จะไม่ได้ ถ้ายิ่งแดดเยอะธรรมดาครับ กล้องก็จะ ชัดมากขึ้นนะครับ วันนี้พอดีฟ้ามันเมฆเยอะไปหน่อยนะครับ ช่วงเย็นแล้วนะครับ เกือบ6 โมงเย็นแล้ว อันนี้ภาพจักรยานที่ผมลองถ่ายดูนะครับ ลองใช้โหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถ้าเราจะปรับแต่งก็กดเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ เราอยากให้ตัว จักรยานชัดขึ้น แตะที่จักรยานนะครับ แล้วก็ไปเร่ง ที่ตัวรูรับแสงนะครับปึ๊บ นะครับฉากหลังก็จะเบลอนะครับ จักรยานก็จะนะครับ เน้นที่จักรยานนะครับ ให้ธรรมชาติหน่อยก็ลดมาสัก ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ธรรมชาติหน่อย อยากให้เสาด้านหลังชัดก็แตะที่เสา จักรยานก็จะเบลอไปนะครับ แตะได้นะครับ ก็ลองเล่นดูสนุกดีนะครับ ต่อไปเรื่องของการ เล่นเกมนะครับ ผมก็ลองโหลดเกมมา จะทดสอบการเล่นให้ดูนะครับ ขออนุญาตภาพมันจะเป็น แนวนอนหน่อยนะครับ โนวา 3 ครับ ก็โหลดไวดีนะครับ
Folsom's death should have marked the Dominion's demise, but after 4 years of intensive fighting, the Nova Rebels still struggle for human independence. Former Nova Commander Cal Warden.
ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าความไหลลื่นน่าจะโอเคนะครับ มันคือรู้สึกไม่ได้กระตุกอะไรนะครับไหลลื่นดีทีเดียวนะครับ ปืนวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปเลย วิ่งวิ่งวิ่งบ้า สุนหมด ยิงไปเลย ระเบิด ระเบิดอีกอัน ระเบิดไปเลย ประมาณนี้นะครับเกม ไวมากครับก็ไหลลื่นนะครับไม่มีปัญหาและเล่นสนุกเล่นเกมได้นะครับ แรม3 กิก แล้วต่อไปสิ่งที่หลายๆคนคงจะอยากจะทราบเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ สามารถอยู่ได้1วันไหมนะครับอยู่ได้สบายๆนะครับ ผมตื่นมาตอนเช้าแบตเตอรี่ผมเหลือที่ 94% นะครับก่อนนอนตอน 5 ทุ่มผมชาร์จไว้ 100% เช้ามาผมเหลือประมาณ 94 แล้วก็ณตอนนี้ดูนาฬิกานะครับ 6:30 แบตเตอรี่เหลือ 38 พอดีวันนี้ผมก็มีการเล่นเกมแล้วก็โหลดเกมมาเพิ่มเพื่อมารีวิวแล้วก็มีการเล่นเกมในช่วงกลางวันบ้างนะครับแล้วก็เล่นโซเชียลปกติ เล่น LINE เล่น Facebook แบตเตอรี่ก็เหลือที่เห็นครับ 37% นะครับ ถ้าวันไหนก็ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้อะไรเลยนะครับก็จับมือถือน้อยหน่อยนะครับไม่ได้เล่นกล้องไม่ได้เล่น เกมเล่นแค่โซเชียลปกติ เย็นมาช่วงเวลาประมาณนี้นะครับ6โมงกว่าก็จะเหลือประมาณ 50% ได้ถือว่าแบตเตอรี่น่าพอใจมากสำหรับแบต 3,100 เศษๆนะครับถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับแบตเหลือนะครับชาร์จวันละครั้งนี่สบายๆนะครับ สรุปแล้วความพอใจกับราคา 8,900 บาทนะครับ พอใจมากนะครับสำหรับการใช้งาน และยิ่งเป็นยี่ห้อ huawei ด้วยนะครับ ตอนไปซื้อ ก็จะ เทียบกันอยู่ระหว่าง huawei ด้วยกันเองระหว่าง Y62 นะครับ หรือยี่ห้อที่เป็นคู่แข่ง Oppo F1 หรือจะเป็น vivo V5 นะครับ Zenfone 3 Laser ซึ่งพวกนี้กลุ่มราคาเดียวกันนะครับ สุดท้ายผมก็เลือกที่จะ ซื้อ huawei เนื่องจากว่าแบรนด์อันดับ 3 ของโลกครับรองจาก Samsung iPhone ก็ทำให้ผมเชื่อมั่นพอสมควรรวมทั้งพอไปจับวัสดุอุปกรณ์แล้ว ตัววัสดุเองที่มาประกอบค่อนข้างที่จะมีคุณภาพนะครับ คือ ราคานี้ก็จะได้โลหะหมดอยู่แล้วนะครับ เป็น Unibody อยู่แล้ว แต่ว่าพอจับของตัว huawei ค่อนข้างที่จะแบบ มันดีกว่านะครับ มันจับแล้วมันดูดีกว่า ยิ่งมีกล้องหลังคู่มันทำให้ดูดีนะครับ ดูดี น่าใช้นะครับ ถ้าผิดกับพวก ตัวยี่ห้ออื่น vivo oppo มันทรงมันก็จะไปทาง iPhone 6 ซะมาก แต่นี้ทรงมันเป็นของ huawei เองนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ สวย ถึงแม้แรมมันอาจจะน้อยกว่าคู่แข่งนะครับ คู่แข่งจะเป็นแรม 4 ตัวนี้แรม 3 ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ มันก็คงไม่รู้สึกแตกต่างอะไรมากนะครับ ROM ก็ 32 กิกเหมือนกันนะครับ สรุปว่าพอใจแล้วก็ถึงถ้าเลือกได้ย้อนกลับไปซื้อไหมก็ซื้อนะครับ คุ้มค่านะครับ ผมเลือกตัวสีดำนะครับ มันรุ่นนี้ออกมามีสีดำกับสีทองที่ยังขายอยู่นะครับ สีดำจะผมว่าสวยกว่านะครับ สีดำต้องลงธีมดำที่ผมลงมันค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ฝาหลังก็จะเป็นสีเทาซึ่งตัดกันสวยดีนะครับ สวยดี แล้วก็แถมเคสใสแถมฟิล์มอะไรมาให้ปกตินะครับ สำหรับวันนี้รีวิวการใช้งาน ก็คงต้องขอจบ เท่านี้นะครับ สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้นะครับ ก็ตอบได้ก็จะเข้ามาตอบครับ ขอบคุณครับ